ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1138 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าฮาเล่ โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เจ้าชายโลกิที่เขาได้พูดขึ้นมานะว่าแกดูเหมือนกับผมแดงชะมัดนี่แกเป็นคนละคนกันจริงหรือเปล่ากนโกะก็เลยบอกนะว่าหยาบคายชะมัดแกไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าโลกิเขานั้นก็ได้พูดนะว่าเจ้าสลัดที่ยิ่งใหญ่กับเผ่ามังกรฟ้าในโลกแห่งนี้สองสิ่งนี้มันเป็นขั้วตรงข้ามกันแชมล็อกก็เลยตอบกลับไปนะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง การที่มีใบหน้าเหมือนกันมันคงแปลกสำหรับแกสินะเจ้าสลัดคนนั้นเป็นน้องชายฝาแฝดของฉันที่แยกจากกัน ครั้งหนึ่งแชงเขานั้นเคยกลับมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าดูเหมือนเจ้านั่นจะชอบโลกที่มันโสมมใบนี้มากกว่า โลกิก็เลยบอกนะว่ากลับไปสินะฉันเข้าใจแล้วความโกรธของฉันที่มีต่อสายเลือดนี้เนี่ยมันกำลังเพิ่มแล้วก็ทวีคูณมากขึ้นสองพี่น้องที่ฉันเกลียดมันช่างน่าขำชะมัดถ้าเกิดว่าฉันนั้นหลุดออกไปได้แล้วก็แกรู้หรือเปล่าว่าการที่เพื่อนของฉันนั้นถูกโจมตีแบบนี้เนี่ยแกจะต้องเจอเข้ากับอะไรบ้างหลังจากนี้แชมล็อกก็เลยพูดขึ้นมาว่านี่แกกำลังขู่ฉันอยู่หรือไงฮะกนโกะก็เลยบอกนะว่าอย่าไปสนใจ แต่ว่าแชมล็อกเขานั้นก็ได้ชักดาบออกมาแล้วก็บอกนะว่าไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะมือของฉันนั้นไม่จำเป็นต้องเปื้อนเลือดด้วยซ้ำใช่หรือเปล่าล่ะเซอร์บรัสซึ่งหลังจากนั้นดาบของแชมล็อกมันก็ได้กลายร่างเป็นหมาสามหัวเซอร์บรัสซึ่งในปากของพวกมันแต่ละตัวเนี่ยก็ต่างมีดาบที่ยื่นออกมาหัวละเล่ม ซึ่งแชมล็อกเขานั้นก็ได้บอกนะว่านี่คือดาบของฉัน และหลังจากนั้นดาบสามเล่มที่มันอยู่ในปากของหมาทั้งสามหัวเนี่ยมันก็มีเปลวไฟสีดำที่มันลุกขึ้นและปลอกคอหมาพวกนั้นมันก็ได้หมุนด้วยความเร็วสูงและแชมล็อกก็ได้ใช้ท่าบางอย่างจะทำให้หัวพวกมันเนี่ยพุ่งออกมาทั้งสามหัวพร้อมกัน โดยที่กุนโกะเธอนั้นก็ได้ใช้ลูกศรในการสร้างนกขึ้นมาแชมล็อกก็เลยดึงตัวของหมาสามหัวกลับมาก็เป็นดาบแล้วก็ได้ขี่นกลูกศรไปพ่อของกุนโกะพร้อมกับบอกนะว่าถ้าเกิดว่าแกมีชีวิตรอดกลับมาได้แล้วก็จงมาแก้แค้นแล้วก็มาฆ่าฉันได้ทุกเวลาและก็ทุกเมื่อที่แกต้องการในตอนนั้นฉันจะเป็นคู่ต่อสู้กับแกเอง ซึ่งโลกิที่ได้เห็นดาบทั้งสามเล่มในกำลังจะพุ่งมาที่เขาเนี่ยเขานั้นก็บอกนะว่าล้อเล่นหรือไงถ้าเกิดเจ้าพวกนั้นมาถึงตัวฉันเนี่ยฉันได้ซวยจริงๆแน่เจ้าเผ่ามังกรฟ้า และหลังจากที่แชมล็อกได้บินจากไปเนี่ยในตอนนั้นโลกิก็โดนหัวทั้งสามของเซอร์บรัสใช้ดาบแทงเข้าไปที่ตัวของเขาทั้งสามเล่ม ซึ่งทางด้านแชมล็อกก็ได้บอกคุณก่อนนะว่าการควบคุมนักรบคนยักษ์นั้นยากกว่าที่คิดแท้เพราะฉะนั้นพวกเรามาเริ่มกันที่เหล่าเด็กๆก่อนดีกว่าแล้วก็เรียกคนหนึ่งมาที่นี่ซะ กุนโกก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วว่าแต่พวกเราจะเรียกใครมาดีล่ะ ตัดภาพกลับไปที่ปราสาทที่พวกลูฟี่ในตอนนั้นลูฟี่นั้นตะโกนขึ้นมานะว่าพวกนายโกหกแชงไม่มีทางโจมตีพวกนายโดยไร้เหตุผลอยู่แล้ว แต่ว่าคนยักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็บอกนะว่ามันคือเรื่องจริงผมแดงเคยมาที่เอลบ้าหลายครั้งแล้วแต่ว่าลูฟี่เนี่ยก็บอกนะว่าแชงเขานั้นเป็นคนที่เท่มากเลยนะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะมีคนที่มีหน้าตาเหมือนเขาน่ะถึงพวกนายจะพูดความจริงก็ตามแต่ว่าคนคนนั้นไม่มีทางจะเป็นแชงอยู่แล้วคนที่เท่แบบเขาไม่มีทางจะทำอะไรแบบนี้แน่นอนซึ่งนามิก็ได้หัวเราะแล้วก็บอกนะว่าดูเหมือนว่านายจะมั่นใจมากเลยนะลูฟี่ก็เลยบอกนะว่านามิเธอก็คงจะเป็นเหมือนกันถ้าเกิดว่าชื่อนั้นน่ะเป็นชื่อของคุณเมลเมลใช่ไหมล่ะ นามิก็เลยตอบกลับไปนะว่าคนเบลเมอร์ต่างหาก ซึ่งเหล่าคนยักษ์ก็เลยบอกนะว่าคนคนนั้นมีลักษณะที่เหมือนกับแชงทุกอย่างเป็นไปได้หรือเปล่าที่พวกเขาจะเป็นพี่น้องกัน แชงอาจจะมีพี่ชายก็ได้นะ ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าแต่ว่าฉันน่ะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับครอบครัวของแชงมาก่อนเลยนะ ฉันรู้แต่ว่าแชงเติบโตมาในกลุ่มโจรสลัด และครอบครัวของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นโรเจอร์เลลี่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ยกเว้นก็แต่บาร์กี้นะซึ่งเราจะได้เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยคนปริศนาที่เฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางเขาในกำลังมุ่งหน้าไปที่ปราสาทที่พวกลูฟี่นั้นอยู่ ส่วนทางด้านแฟรงกี้และกลิปลี่เนี่ยพวกเขาได้เดินทางไปที่ต้นไม้สมบัติดำซึ่งแฟรงกี้เนี่ยก็พูดขึ้นมานะว่าต้นไม้สมบัติดำราคาของมันนั้นแพงมากเลยนะ ลิปลี่ก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกนะบางทีฉันน่ะควรจะเริ่มขายต้นไม้พวกนี้หรือเปล่านะแฟรงกี้ก็เลยบอกนะอย่าพูดแบบนั้นสิลิปลี่ซาโลนะบอกนะว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ว่าแต่นั่นมันคืออะไรเนี่ยเหมือนกับจิตรกรรมฝาผนังเลยแฮะ ลิปลี่ก็เลยบอกนะว่านั่นน่าจะเป็นภาพวาดของเราเด็กๆในสมัยก่อนนะมันถูกวาดบนต้นไม้และกลายเป็นหินปัจจุบันภาพวาดนี้ก็เลยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเอลบาฟซึ่งลายมือพวกนั้นเนี่ยคาดว่าเกิดขึ้นเมื่อ 800-900 ปีก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าการคาดการณ์ถูกต้องภาพวาดพวกนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่านะ แฟรงกี้ก็เลยบอกว่าภาพพวกนี้เราจะต้องแสดงมันให้โรบินนั้นได้เห็นแต่ว่าภาพวาดพวกนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีเผ่ายักษ์แค่เผ่าเดียวเลยนะ ลิบลี่ก็เลยบอกนะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเผ่าคนยักษ์ได้ท้าทายทุกเผ่าพันธุ์แต่ว่าก็ไม่มีเรื่องเล่าที่บอกนะพวกเขาเนี่ยเคยร่วมมือกับเผ่าพันธุ์อื่นเลยแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยคาดเดากันไปนะว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ความฝันของเราเด็กๆเท่านั้น แต่ภาพที่โรบินซึ่งในตอนนั้นซาโลเนี่ยเขานั้นได้นำฮาเล่หนังสือประวัติศาสตร์มาให้โรบินนั้นดู ซึ่งประวัติศาสตร์พวกนั้นเนี่ยคนยักษ์ได้ตีความเกี่ยวเทพดวงอาทิตย์ซึ่งมันแตกต่างกันไปในความเชื่อของแต่ละคน เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันถูกแบ่งไป3โลกและว่ากันว่าโลกใบที่3มันคือโลกในปัจจุบันและก็อนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ซึ่งตำนานโลกทั้ง3ใบเนี่ยมันจะมีนิกานั้นปรากฏตัวขึ้นตลอด และหลังจากนั้นซาโลเนี่ยก็ได้เต้นท่านิกาให้โรบินนั้นดู และหลังจากนั้นโรบินเธอนั้นก็ได้อ่านเรื่องราวพวกนั้นโดยที่มันนั้นมีใจความนะว่า โลกใบที่1คือโลกที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ มนุษย์ได้เต็มไปด้วยความโลภแล้วก็ได้สัมผัสเปลวไฟดวงอาทิตย์ต้องห้ามซึ่งเหล่าทาสที่ภาวนาอยู่ในตอนนั้นทำให้เทพดวงอาทิตย์ได้ปรากฏตัวขึ้นแต่เทพเจ้าแห่งโลกก็ได้พิโรธและก็ได้ต่อสู้กับงูยักษ์โลกปกคลุมไปด้วยความตายและความมืดมิดและพวกเขาคงจะไม่ได้เจอกันอีก ส่วนโลกใบที่2เนี่ยนั่นคือเรื่องราวการมีลมหายใจที่ว่างเปล่าเทพแห่งป่านั้นได้ส่งปีศาจออกมา ส่วนเทพอาทิตย์เขานั้นได้โปรยทัพทฤษฎีแห่งสงครามไว้จากดวงจันทร์ได้ฝันเห็นมนุษย์ได้จัดการดวงอาทิตย์และได้กลายเป็นเทพเจ้าหลังจากนั้นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลได้เกิดความพิโรธและพวกเขานั้นไม่มีวันได้เจอกันอีกครั้ง ส่วนโลกใบที่ 3 มีช่องว่างในความวุ่นวาย เงาพวกนั้นยังคงจดจำคำสัญญาได้ พวกเขาได้ยินเสียงจากดวงจันทร์ที่แตกสลาย เทพแห่งดวงอาทิตย์ เขากำลังไล่ล่าและหัวเราะ ดวงอาทิตย์นั้นกำลังจะกลับมา และรุ่งอรุณครั้งใหม่นั้นกำลังจะมาถึง และพวกเขาจะต้องได้เจอกันอีกครั้งแน่นอน และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ